ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องต้องสรวิศนะครับ คนเล่นพระนะครับ อ่า วันนี้ก็มาพบกับวัตถุมงคลนี่ก็คือ เหรียญหลวงพ่อรวยวัดตะโก เหรียญหน้าหนุ่ม อ่า ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก นะ อันนี้ผมจะตีให้ว่าเป็นเหรียญรุ่นห้านะครับผม เหรียญรุ่นที่ห้านะครับผม เท้าความนิดนึง ก็รุ่นที่ห้านี่ก็ อ่า เปรียบเทียบรุ่นแรกปีหนึ่งสาม รุ่นสองปีหนึ่งเจ็ดนะ แล้วก็รุ่นสามปีสองศูนย์ก็จะเป็น อ่า พิมพ์ พิมพ์เดียวคล้ายๆกัน แต่ปีสองศูนย์ แล้วก็ รุ่นสี่ปีสองสี่ สองสี่นะครับผม รุ่นสี่ปีสองสี่ก็เป็นพิมพ์เดียวกัน อันนี้รุ่นที่ห้าปีสองหกครับ อ่า เรามาเข้าเรื่องกันเลย เป็นเหรียญเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลหรือ กระไหล่เงิน ครับผม นิกเกิลชุบไม่ค่อยหนาเท่าไหร่นะครับผม อ่า อ่า มาดูการส่องเป็นเนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะ หรือกระไหล่เงินนะครับผม นะครับผม ความคมชัดก็ พอเป็นเหรียญ ชุบนิกเกิลเนี่ย ความคมชัด ความคมชัดนี่ก็จะแบบ อ่า อันนี้ต้องมาดูละ มาดูอีกแบบหนึ่งก็คือดู อ่า ธรรมชาติของนิกเกิล ว่าเป็นยังไงนะครับผม แต่ความคมชัดก็มีอยู่ในตัวอยู่แล้วล่ะ เดี๋ยวมาบอกจุดดูแล้วกัน อันนี้คือส่องให้ดูธรรมชาติก่อน อันนี้ส่องเหรียญที่สองนะครับ อันนี้ส่องเหรียญที่สองนะ อ่า ดูด้านหลังปีสองหกนะ ปีสองพันห้าร้อยยี่สิบหกนี่ครับ เนี่ย ออกวัดหัวคุ้งนะ อันนี้ออกวัดหัวคุ้ง เป็นหนึ่งในสามวัดที่ได้รับความนิยมนะครับ ของหลวงพ่อรวย ก็คือวัดตะโกก็เป็นวัดของหลวงพ่อ แล้วก็เป็นวัดหัวคุ้ง ก็เป็นวัดใกล้ๆกันเลย อ่า ก็เป็นวัดของ ก็ถือว่าเป็นลูกศิษย์ลูกหานะพระอาจารย์หน่อยด้วยปัจจุบันนี้เป็นเจ้าอาวาสอยู่นะ แล้วก็วัดที่สามก็วัดเชิงเขานะ ที่สระบุรีนะครับ อ่า เป็นวัดที่หลวงพ่อรวยท่านอุปถัมภ์อยู่นะครับผม ถือว่า เป็นหนึ่งในสามวัดที่ได้รับความนิยมนะครับผม ได้รับความนิยมของ อ่า ผู้ที่ อ่า สะสมบูชาพระเครื่องหลวงพ่อรวยเขารู้กันครับผม โอเค มาเข้าเรื่องในจุดดูแล้วกันนะ จุดดูดูด้วยธรรมชาติแล้ว ผมดูนิกเกิล นิกเกิลนี่จะชุบไม่ค่อยหนานะครับผม ไม่หนา หรือจะเรียกกระไหล่เงินก็ได้นะครับผม แต่ว่าหนาๆอย่างเงี้ย ผมอ่าเขาเรียกว่าชุบบางก็แล้วกันนะ อันนี้เป็นการสันนิษฐานของผมนะครับผม ผิดพลาดประการใดก็อ่าอย่าว่ากันเนาะ อ่าผมดูผมก็วินิจฉัยอ่าค้นคว้าหา เรียนรู้บ้างอะไรบ้างนะครับผม เนี่ย อ่าเรามาดู เดี๋ยวดูจุดแล้วบอกขอบข้างทีเดียวแล้วกันเนาะ อันนี้ เราก็จะดูเอกลักษณ์ของหูเหรียญเจาะนะครับผม เจาะไม่ค่อยกว้างเท่าไหร่นะจะเจาะแบบรูเล็กๆแล้วก็จะปิ้นปิ้นจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับผมเนี่ย ปิ้นจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับผมหูเจาะจะไม่ค่อยใหญ่ ไม่ค่อยใหญ่จะออกเล็ก เล็กนิดนึง เล็กนิดนึง นะครับผมปิ้นไม่มากนะแต่มีปิ้นปิ้นตามเอกลักษณ์ของ เหรียญ เหรียญนี้นะอ่า ผมจะไม่บอกตำหนิตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะเดี๋ยว พระที่ทำเลียนแบบพระเก๊อะมันก็ทำ พยายามทำออกมาแต่ว่าเดี๋ยวผมจะบอกจุดใหญ่ๆเนี่ยบอกจุดใหญ่ๆสังเกต ให้ท่านได้สังเกตเนี่ยอ่ะหูปิ้นอย่างเงี้ยปิ้นคือปิ้นแบบเรียบร้อยปิ้นน้อยอ่ะ หูเจาะ ดูเจาะเข้าข้างหน้าว่าเป็นไงอ่ะ เนาะดูเจาะเข้าข้างหน้า นะครับผม เจาะปิ้น ปิ้นไม่เยอะนะครับผม แต่มีอยู่เนี่ยเอกลักษณ์ของเขา ปิ้นเท่าๆกันน่ะ ปิ้นเท่าๆกัน ปิ้น ปิ้นน้อยอ่า ปิ้นน้อยเนาะ แต่มีอยู่เอกลักษณ์ของเขาอ่า มาดูกันเลยมาดูความคมชัดที่ดูจุดที่ผมดูนะที่ผมสังเกต ที่ผมสังเกตนะครับผม ผมสังเกตตรงนี้ อ่า ขอบตัด ขวามือเราซ้ายมือของเหรียญนะ ขวามือเราซ้ายมือของเหรียญตรงเก้านาฬิกา เนี่ยครับเนี่ยตรงเก้านาฬิกา ขอบตัดจะเป็นนูนๆนะครับผมนูนๆนะดูตาเปล่าก่อน นูน เนี่ยนูนเนี่ย เนี่ยเป็นนูนๆตรงนี้ครับผมเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ขึ้นภาพนิ่ง ขึ้นภาพนิ่งนะครับผม อ่าส่องดูกันก่อนแล้วกันเนาะ ส่องดูก่อน เป็นนูนๆยังไง เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนิ่งถ่ายคู่สามเหรียญ เนี่ยตรงนี้ครับผม เนี่ยครับผม ตรงนี้ อ่าเดี๋ยวเทียบสองเหรียญนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งเทียบเทียบสองแล้วกันเนาะเทียบสอง เห็นปะมันจะนูนเนี่ยนูนเนี่ยมองตาเปล่านี่เห็นเลย เนี่ยมองตาเปล่านี่เห็นเลยครับผม นี่ นูนตรงนี้เนี่ย เนี่ยนะ เนี่ยนูนเนี่ยเนี่ยนูนเนี่ย อันนี้นิกเกิลนิกนิกเกิลก็คือเหรียญอันนี้อาจจะเก็บไม่ค่อยดีอันนี้สวยงามอันนี้เป็นเหรียญที่สวยอันนี้จะออกแห้งๆหน่อย อ่าเห็นไหมครับ อ่าเดี๋ยวลงกล้องให้อีกทีหนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะลงกล้องให้อีกทีหนึ่งถึงจุดดู เห็นปะครับ เนี่ยนูน และธรรมชาติขอบตัดก็ก็จะมีฉีกขาดนะ ดูการฉีกขาดธรรมชาตินะ จะมีฉีกขาดอยู่รอบเหรียญนะ ธรรมชาตินะของเหรียญเหรียญนี้นะที่ผมสังเกตนะ เนี่ยไล่มาตั้งแต่บนหูเลยนะครับผม ตัดชึบ ฟันตัดฉีกขาด มีอยู่ทั่ว นี่มาจับตรงจุดเก้านาฬิกาจะมีส่วนนูนเห็นไหมครับเห็นส่วนนูนไหม อ่าพอสังเกตส่วนนูนไล่ลงมาจนถึงนี่ครับผม ตรงประมาณคำว่าสำรวยอ่าเป็นชื่อเป็นชื่อของหลวงพ่อนะ ของสำรวยเนี่ย อ่าขอบตัดเนี่ย อธิบายอีกหน่อยหนึ่งนะขอบตัดเนี่ยรอบเลยนะ รอบเหรียญเนี่ย มันจะเป็นขยัก มันจะไม่ขาด ชึบเดียวเหมือนพระเก๊แล้วก็ไม่มีฉีกขาดนะนึกออกไหมครับผมฟันตัดแบบพระเก๊ไม่ใช่นะ มันจะขยักหน่อยอ่ะจะมีรอยขยักเหมือนอ่า จะมีรอยขยักหน่อยขยักนี่คือหมายความว่าบังคับเหมือนเป็นตัวบังคับพิมพ์ขอบตัดนะ เห็นไหมครับเนี่ยให้ให้ท่านสังเกตทีเห็นไหมครับ เนี่ย ขยักอ่า พอมาถึงจุดนี้คำว่าสำรวยเห็นไหมครับตรงขยักเนี่ย ตรงร่องอ่ะครับผมร่อง ร่องก็คือส่วนข้างในอย่างนี้ผมจะให้สังเกตตรงจุดเล็กๆเนาะให้สังเกตตรงจุดเล็กๆตรงร่องเนี่ยเนี่ยครับผม เนี่ย เนี่ยร่องเนี่ยร่องเนี่ย เหมือนมี อ่าเส้น จะเรียกว่าอะไรดีเส้นเห็นไหมครับผม เรียกว่าเส้นแล้วกันเนาะอยู่ตรงร่องขยัก ระหว่าง พิมพ์เหรียญกับขอบตัด นะ เนี่ยครับผม ขอบตัดนี่จะเป็นอย่างเงี้ยครับผมมีจะตัดแล้วก็ฉีกขาดรอบเลยนะ ตัดแล้วฉีกขาดรอบเลยนะครับผมเห็นไหมครับสังเกตนะสังเกตไปด้วยกัน สังเกตไปด้วยกันนะครับผม เนี่ยดูรอบมีการฉีกขาดนะ เป็นทั้งสามเหรียญเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะถ่ายเป็นภาพนิ่งแล้วก็ให้ท่านผู้ชมได้ จำพระแท้ไปด้วยกันเนาะ อ่าเห็นไหมครับอันนี้อีกแถบหนึ่งเนาะ ผมจะให้ดูความคมชัดนั่นก็คือหลังเหรียญนะที่ผมสังเกต ที่ผมสังเกตนะ มีทั้งสามเหรียญเลย ตรงหัวงองูเนี่ยครับผม หัวงองู เนี่ย จะมีเส้นคมวิ่ง วิ่งขวางนะ เดี๋ยวยังไงผมก็จะทำเป็นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมชมไปด้วยนะ จะได้เห็นด้วย เพราะว่าเหรียญนิกเกิลเนี่ยมันจะเงาการส่องให้ดูเนี่ยมันจะอาอาจจะลำบากหน่อย นะครับผม เห็นไหมครับ เนี่ย งองูเห็นไหมเห็นฟิ่งเส้น เห็นไหมครับเนี่ย งองูเนี่ยเส้นวิ่งคมเลยนะ วิ่งคมเลยนะ มันต้องคมมากๆนะต้องเห็นพระแท้ก่อนนะครับผม แล้ว อีกจุดหนึ่ง วอแหวน ระหว่างหัว หัววอแหวน หัวกับหางเห็นไหมครับเห็นเส้นคมระหว่าง ตรงวอแหวนไหมอ่าเดี๋ยวยังไงผมขึ้นภาพนิ่งให้ท่านผู้ชมได้ชมนะอ่าเดี๋ยวดูทั้งสามเหรียญเลยเนาะดูทั้งสามเหรียญเลย มีเส้นคมอันนี้ดูงองูก่อนหัวงองูก่อน เห็นไหมครับ อ่า อันนี้อีกเหรียญหนึ่งครับอืม เห็นไหมครับหัวงองู อันนี้เหรียญเงามากเลย นะครับแล้วก็วอแหวนเห็นไหมครับเส้นคมวิ่งอ่า อ่าอันนี้วอแหวนเห็นไหมครับชัดเจนเลยอันนี้คือนิกเกิลมันจะบางหน่อย งองูเห็นไหมครับ เส้นคมมากเลยครับผม เห็นไหม หัวงองูเห็นปะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงผมจะทำเป็นภาพนิ่งไว้นะครับผม เนี่ยครับผม ดูเอกลักษณ์แล้วก็ดูจุดจ่ายเงินแล้วเอกลักษณ์ก็คือทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นผิวพระ อ่ารูเจาะ แล้วก็ขอบตัดตรงเก้านาฬิกาซ้ายมือหลวงพ่อขวามือเราตรงจุดนี้นะ โอเคเดี๋ยวยังไงผมจะทำเป็นภาพนิ่งนะ ให้ท่านผู้ชมได้จดจำไว้ ไปด้วยกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับผมสำหรับ ประโยชน์นะครับผม ที่เราจะได้รับไปด้วยกันทั้งท่านผู้ชมแล้วก็ตัวกับผมเองนะครับผม ก็ฝากคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม ยังไงก็กดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับผม